สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนาพามาเอาบรรยากาศ นั่งดูบรรยากาศค่ะ อ่า อากาศกำลังเย็นค่ะ บ่ทันได้ถึงกับว่าหนาวค่ะ คุณผู้ชม ถ้านั้นก็ประมาณ ยี่สิบสาม องศาค่ะ บ่ทันได้ถึงนั่นเนาะค่ะ บ่ทันได้แบบหนาวค่ะ ยี่สิบสาม องศาตอนนี้ ถ้าทางเหนือคงจะเย็นหนาวแล้วเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ จินตนาเคยไปเที่ยวหน้านี้นะ โอ้ กำลังหนาวค่ะ ทางบ้านเราก็แค่เย็นๆเนาะค่ะ อยากได้อากาศหนาว อยากได้บรรยากาศฟีลหนาวๆแบบใส่เสื้อกันหนาวนะคะ แล้วก็นั่งชิลๆกับบรรยากาศบนภูเขาก็พู้นแล้วค่ะ คุณผู้ชม ไปทางภูทับเบิกพู้นล่ะค่ะ ทางภูทับเบิกแล้วก็ทางผาขาวค่ะ บ่ไกลค่ะคุณผู้ชม แต่ช่วงนี้ไปไสก็ยากเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ยากนำการเงินค่ะ อ่า เฮ็ดคุณผู้ชมก็จ่มออดๆแอดๆ ลูกค้าจ่มกันว่าซั้นค่ะ คุณผู้ชม ว่าจะเฮ็ดหยังก็ต้องระมัดระวังเนาะค่ะเนาะ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังค่ะ มานั่งกับบรรยากาศทางนี้ก่อนเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ บ่ต้องไปไกลดอก มาแค่ริมหนองบ้านเราเองเนี่ยค่ะ เป็นสวนสาธารณะไปในตัวค่ะ คุณผู้ชม ก็มีคนมานั่งเล่นนั่งคุยกันนะคะ เก็บบรรยากาศเนาะค่ะ ก็มีของขายของกินยามมื้อแลงค่ะ คุณผู้ชม อ่า ผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างสบายๆก็คือหากินแล้วก็กลับเข้าบ้านค่ะ กินข้าวจานเดียวก็อิ่มแล้วค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็คือกันค่ะ คุณผู้ชมอยู่คนเดียวก็กินอะไรก็ได้ค่ะ อยากกินตอนดึกๆก็ อ่า ขับรถออกไปค่ะ คุณผู้ชม ก็ขับรถออกมาหากิน กินข้าวอิ่มแล้วก็กลับบ้านค่ะ ทีวีก็ไม่มีเวลาดูค่ะ คุณผู้ชม อ่า มัวมานั่งเขียนแนวทางแล้วก็ อ่า ใส่ใจว่ามันจะย้านผิดเนาะค่ะ คุณผู้ชม แต่ก่อนๆ อุ้ย เฮ็ดใหม่ๆเครียดหลายค่ะ เขียนก็บ่ถูก เขียนถูกเขียนผิดค่ะ ลงแนวทางของเพิ่นก็บ่ครบจั่งซี้นะคะ เขียนผิดประจำเลยค่ะ ตอนหลังๆมาเริ่มคล่องค่ะ คุณผู้ชม ก็ผิดน้อยลง แต่ว่าการเว้าการจายังหลายคือเก่าค่ะ ก็ยังได้เว้าหลายคือเก่า เพราะว่า อ่า ต้องแยกคลิปค่ะ คุณผู้ชม ของแต่ละเซียนเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้ อันนี้ค่ะ ก็เลยได้เว้าหลายค่ะ จินตนาจะลงแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดค่ะคุณผู้ชม ปู่ศูนย์เจ็ดแล้วก็จะลงของเซียนหนองหานตามหลังค่ะ อันนี้ของปู่ศูนย์เจ็ดก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ปู่ศูนย์เจ็ดก็เดินดีดีค่ะก็มีหลุดอยู่งวดสองงวดค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เข้าต่อค่ะ ของปู่ศูนย์เจ็ดบนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ จินตนานำมาให้เบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาที่ผ่านมาค่ะ รู้สึก อ่า ก้อยๆแน่ค่ะคุณผู้ชม อดสาเบิ่งไปค่ะคุณผู้ชมเบิ่งไปก่อนก็ได้ค่ะ ซ่อมๆไปก่อนเนาะวันจันทร์เป็นวันที่หนักใจค่ะ เซียนๆเพิ่นก็ว่าหนักใจคือกันเนาะค่ะ สำหรับผู้เพิ่นคำนวณเป็น เพิ่นก็ว่าโอ้ยหนักใจถ้าเป็นวันจันทร์ว่าซั่น มันมีเข้ามีหลุด ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่ามันจะเข้าหรือจะหลุดเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องหนักใจดอก หนักใจแต่จินตนานี่ก็พอแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะ ว่าอะไรนี่ บรรยากาศค่ะคุณผู้ชม ว่าแนวนั้นเอา หน้าจอขึ้นยังค่ะ กำลังชมบรรยากาศอยู่เนาะ รอบหนองค่ะคุณผู้ชมนั่งเอาบรรยากาศ อากาศเย็นๆค่ะ ก็มีผู้คนมีเด็กน้อยยังมานอนนั่งเล่นอยู่ค่ะคุณผู้ชม นะคะ นั่งกินข้าวกัน บ่ต้องไปไกลเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ บ่ต้องถึงภูทับเบิกก็ได้ ค่ะ อยู่แถวแถวหนองบัวลำภูเนี่ยแหละค่ะ เย็นค่ะคุณผู้ชม หนอง หนองน้ำสาธารณะกว้างมาก <coughs> ไปเบิ่งแนวทางกันค่ะคุณผู้ชมของปู่ศูนย์เจ็ดวันที่ อ่า ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาค่ะ สิปังหรือบ่ปังงวดนี้ไปเบิ่งนำกันค่ะคุณผู้ชม จากเคยเดินดีมาแล้วก็ต้องเดินต่อไปกับปู่ศูนย์เจ็ดกันเลยค่ะ ข้างทางก็มีของกินค่ะคุณผู้ชม ข้างหนองสาธารณะค่ะ สะดวกสบายสำหรับผู้ ที่กินง่ายๆเนาะค่ะ กินง่ายๆ ค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม วันนี้ปู่ศูนย์เจ็ดค่ะ ให้วิ่งศูนย์กับหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ปกติปู่ศูนย์เจ็ดเดินดีมาตลอดค่ะคุณผู้ชม อ่า แล้วก็หลุดไปงวด สองสาม งวดหลุดหนึ่งงวดอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมที่ติดตามปู่ศูนย์เจ็ดค่ะ วันนี้ก็มาตามดูค่ะคุณผู้ชม <coughs> ตามดูปู่ศูนย์เจ็ดว่าปู่ศูนย์เจ็ดจะให้ปังให้หมานกันไหมวันนี้นะคะ ดูด้วยกันนะคะคุณผู้ชม ดูให้มีสติดูให้หมานดูให้ปังค่ะคุณผู้ชม ดูปู่ศูนย์เจ็ดวันนี้นะคะ ปู่ศูนย์เจ็ดให้วิ่งศูนย์กับหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเน้นล่างหนึ่งค่ะ ศูนย์บนล่างหนึ่ง แล้วก็เน้นค่ะคุณผู้ชม เน้นที่หนึ่งค่ะ ไปล่างค่ะคุณผู้ชมมีหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ แล้วก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งชนกันกับของอ่าเซียนสกลนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ของพ่อเซียนเพ็ง ชนกันบ่ เดี๋ยวจินตนาเบิ่งก่อนค่ะคุณผู้ชม ว่าไปแล้วก็ลืมเนาะค่ะเนาะพอเซียนเพ็ง ก็ชนกันค่ะคุณผู้ชมของเซียน อ่าเซียนสกล เซียนสกลก็ชนกันที่ตัวกันค่ะหนึ่งหนึ่งเนาะไปชนกันค่ะคุณผู้ชมกับปูศูนย์เจ็ดเอางวดนี้จะมาไหมหนึ่งค่ะคุณผู้ชมหนึ่งหนึ่งก็พิจารณาเอาค่ะคุณผู้ชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ แล้วก็มีสองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งค่ะบนล่างเด้อค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าหนึ่งไปล่างค่ะศูนย์ไปบน ขันคุณผู้ชมมากระจัดขัดกระพานค่ะคุณผู้ชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ เอาค่ะวันที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบสองวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมปูศูนย์เจ็ดให้ ค่ะ หนึ่งกับสองแต่ว่าเพิ่นก็เดินแต้มเนาะค่ะคุณผู้ชมเข้าไปที่เก้าสี่ค่ะคุณผู้ชมเก้าสี่ตรงๆไปล่างเนาะค่ะเนาะเพิ่นเน้นสองล่างแต่ว่าอ่า เก้ากับสี่มาจากแต้มค่ะคุณผู้ชม ขอให้มันๆปังๆค่ะคุณผู้ชมงวดนี้เนาะให้เป็นเหมือนงวดที่ผ่านมาค่ะขอให้คุณผู้ชมโชคดีทุกท่านขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะแนวทางที่ได้เห็นนี้เป็นเพียงแนวทาง ขอให้แนวทางจงพาคุณผู้ชมโชคดีและมันๆปังๆมีความสุขกันทุกท่านเด้อค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ